เติมน้ำมันรถนะคะ ทุกครั้งจะไปไหนมาไหนก็ต้องเติมน้ำมันก่อนนะคะ พี่น้องคะเต็มแล้ว5,000 รูปี โอ้ยตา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 ยนะคะ ลิตรละนะคะ 262.73 รูปีนะคะ
बस बस।
อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรื่องวันนี้นะคะแวะเติมน้ำมันค่ะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะ สามีจะพาไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ พี่น้องค่ะพอดีว่าแม่ย่าไม่อยู่บ้านเนาะก็เลยนั่นแหละนะคะแม่ย่าไปหาญาตินะคะ ที่ต่างจังหวัดเนาะเราก็เลยอยู่บ้านกันสองคนนะคะ ก็เลย ออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ แต่ว่าจะไปทานที่ไหนเดี๋ยวคอยตามดูนะคะ เดี๋ยวต้องคอยตามดูนะคะ ว่าจะไปที่ไหนเนาะตอนนี้ก็คือแบบเวลานะคะ พี่น้องค่ะใกล้สิ6 โมงแล้วนะคะ แดดยังจงโปงเจงเปงจังปังพี่น้องค่ะสว่างมากนะคะ คือร้อนยังร้อนอยู่เลยนะคะ ไปค่ะทุกคนค่ะตามไปดูกันนะคะ ว่าสามีสิพาอีสานนะคะ ไปกินข้าวอยู่ไสนะคะ ตอนนี้กำลังรอเติมลมรถอยู่นะคะ เติมน้ำมันเราแล้วนะคะ เติมลมรถต่อนะคะ นี่ก็คือหม่องเติมลมรถในปั๊มน้ำมันนะคะ ทุกวันนี้ที่ไหนก็มีแบบนี้เนาะง่ายสะดวกนะคะ ใครเติมก็ได้นะคะโอ้ยพี่น้องจ๋าไปบ่ทันได้ฮอดไสอยู่นะคะ รถเราล้อมันไปเหยียบไอ้เนี่ย โอ้ยตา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 ยพี่น้องคะแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ทุกอย่างมีเหตุและผลเสมอนะมันมีเหตุและผลเสมอนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่คือแบบว่าเหยียบตะปูนะพี่น้องคะไม่ใช่ตะปูสิเหยียบน็อตอะเบ้อเร่อเลยนะคะ ติดอยู่ที่ล้อรถนะบ่เป็นหยังนะคะ
ये फुल कटी है।
เขาก็ถาต่อไป <laughs> เฮ้ยนะคะเราก็เลยมาร้านนะคะร้านเปลี่ยนนะไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จะได้เปลี่ยนยางหรือว่าจะอะไรยังไงนะคะ ต้องคอยดูนะนี่นะคะอยู่หม่องนี้แหละนะคะขวัญบ่ได้ลงไปนะพี่น้องค่ะเฮ้ยสั่งมาแล้วนะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้ก็บ่จักต้องได้แล้วเนาะโอ้มาฮอดร้านปานนี้แล้วนะคะโอ้ยนะคะได้อยู่ดอกตี้นะคะขวัญก็นั่งท่าไปนะคะ <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋าออกมาแล้วนะคะซ่อมแล้วเรียบร้อยนะคะป้ายางแล้วเรียบร้อยนะคะ ว้ามันสิไปว่าได้ <laughs> ตอนแรกขวัญก็นึกว่ามันจะใช้เวลาแบบซ่อมนานนะคะ แต่แป๊บเดียวนะคะช่างเขาเอาอะไรมาอุดให้ก็ไม่รู้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นอะไรเหมือนที่ปะยางรถอะแล้วแบบว่าให้มันไม่ให้มันรั่วอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยไอเนี้ยตะปูน็อตลูกเบลเลอร์เลยน็อตตัวเบลเลอร์เลยนะคะ ติดเข้าไปนะคะ เมื่อกี้สงสัยติดมาตรงทางไอเนี้ยนะคะตรงถนนเข้ามาในตลาดที่เขาทำถนนใหม่นะคะ เราก็ไปกันต่อดูนะคะโว้ยบรรยากาศคือจังฝนสิตกนี่แหละพี่น้องคะเรามาโมรีนะคะ แต่ว่าจะไปกินข้าวที่ไหนต้องตามไปดูนะคะ โอ้ยนะคะ พี่น้องคะทุกอย่างมีเหตุและผลเสมอก็ต้องน้อมรับยอมรับไปเนาะเราก็ไม่มีสิทธิ์นะคะทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้ว อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราก็ได้นะคะ ดูที่ว่าเราจะคิดยังไงจะอะไรยังไงกับอัลเลาะห์เนาะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมทุกอย่างก็คือบททดสอบแหละไปค่ะ นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ <laughs> ต้องยอมรับเนาะอดทนยอมรับมันไปนะมันไม่อะไรที่เลวร้ายหรอกนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรานะคะไปกันต่อค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยเบิ่งหมอกคุณพี่น้องค่ะอยู่ทั้งเทิงคุณนะคะ คือจังฝนสีตกนี่แหละนะคะบรรยากาศกะเย็นๆจักหน่อยนึงนะคะ ไปค่ะ แล้วขวัญจะบอกว่านะคะที่ปากีสถานน่ะคือเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นแถบชานชานเมืองหรือว่าต่างจังหวัดนะคะที่ไม่ใช่อิสลามบัดหรือลาวันปินดี้แถบในเมืองลาโฮกาลาจีในเมืองนะ ถ้าเป็นแถบต่างจังหวัดอ่ะขวัญบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศมันจะดีมากนะคะซึ่งมันแตกต่างจากบรรยากาศในเมืองเนาะนะคะ คือ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่สะดวกก็คือการเดินทางนี่แหละถ้าเกิดว่าไม่มีรถก็คือลำบากมากแล้วไฟฟ้าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกข้าวของเครื่องใช้ก็ต้องเดินทางมาซื้อในเมืองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองมันสะดวกก็จริงแต่มันก็จะแบบ คือความรู้สึกมันก็จะแตกต่างกันสะดวกก็จริงแต่มันก็จะแบบเสียได้ดีอย่างเสียอย่างนะคะอยู่ในเมืองก็ดีอย่างเสียอย่าง อยู่ชนบทก็ดีอย่างเสียอย่างนะคะแต่ว่าถ้าให้เลือกได้อยู่ชนบทมันขวัญก็ชอบเหมือนกันนะแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเผอิญว่าบ้านเรามันอยู่ในเมืองทำไงได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาตั้งแต่แรกอยู่ตรงไหนมาอยู่ขวัญก็อยู่ที่ไหนขวัญก็อยู่ได้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราอะเนาะอยู่ที่ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากอะเนาะ แต่ขวัญก็ชอบนะบรรยากาศแบบ นอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ย ถึงร้อนมันก็มีต้นไม้แต่ว่าถ้าร้อนในเมืองมันก็คือร้อนเลยนะคะร้อนไม่มีต้นไม้นะคะ เหมือนที่ขวัญเล่าให้ทุกคนฟังก็คือแบบถ้าร้อนก็คือร้อนจริงๆร้อนร้อนแบบร้อนเลยอะร้อนร้อนแบบไม่รู้จะร้อนยังไงอะ ร้อนแบบบรรยายไม่ถูกว่ามันร้อนยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแถว นอกเมืองอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าก็ยังมีลมมีต้นไม้มีอะไรเขียวๆให้ดูเห็นไหม ถ้าเป็นในเมืองก็คือจบนะคะ พี่น้องจ๋าบรรยากาศคือแบบว่าดีนะคะว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นมาก <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะไม่ได้พูดเล่นนะ หมอกควันเต็มไปหมดเลยคือแบบอากาศแบบลมเย็นๆนะ นะคะเหมือนฝนจะตกเลยนะ ครึ้มๆไม่ครึ้มๆนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องจ๋ามาฮอดแล้วนะคะขวัญบอกเลยนะคะว่า คือแบบว่าบรรยากาศดีมาก พี่น้องจ๋ากว่าสิมาฮอดนะคะ วินหัวเติบหนึ่งนะคะ เบิ่งพี่น้องค่ะสามีอีสานพามากินข้าวนะคะ โอ้ยข่อยงึดหลายนะคะเบิ่งหม่องเขามาสรรหาให้คนมาเที่ยวนะพี่น้องค่ะ ถ้าหน้าหิมะนี่ก็คือแบบหิมะตกแบบคือขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้หิวข้าวปานใดนะพี่น้องค่ะเอาวิวก่อนนะคะ พี่น้องคะบรรยากาศดีนะคือบรรยากาศดีมาก คือแบบมีความแบบเย็นๆนะคะ ขวัญชอบมากเลยอ่ะคือแบบทุกคนคนอื่นเข้ามาเขาใส่แบบเสื้อกันหนาวมาเบิ่งสามีอีฉันนะพี่น้องค่ะ เสื้อแขนสั้นนะคะ <laughs> ใส่เสื้อมาแบบเสื้อแขนสั้นนะแล้วคนอื่นเขาใส่เสื้อกันหนาวมาทุกคนคิดดู แล้วทุกคนดูนะแบบโอ๊ยตายแล้วหน้าหิมะนี่คือแบบหิมะตกนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีทุกคนค่ะถ้าใครแบบ มีงบน้อยนะคะคือแบบ มีเงินเติมน้ำมันกับเงินค่ากินเฉยๆเนี่ยมาที่เมอรีได้เลยนะคะ คือแบบว่าร้านอาหารก็เยอะนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแมคดีอย่างเดียวนะที่อื่นก็มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะแถวนี้ก็ร้านอาหารนะและแบบบรรยากาศดีมากในช่วงนี้นะคะ นะ แล้วก็อีกไม่นานก็คงจะเข้าหน้าหนาวเข้าหน้า ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็คือบรรยากาศดีมากแล้วนะทุกคนดูสิโอ้ยนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาเอาบรรยากาศมาเอาวิวเฉยๆนะไม่ได้กินที่แม็กดีนะคะ แล้วเราจะไปกินที่ร้านอาหารอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ากินเบอร์เกอร์ติดต่อกันมาแบบ พี่น้องจ๋า 2-3 มื้อแล้วนะคะ มืดตึ๊ดเข้ามาในรถแล้วค้นหากินเบอร์เกอร์คือแบบต่อกัน 2-3 วันแล้วคือแบบว่า จะไปกินข้าวนะคะ <laughs> ร้านอาหารที่ผ่านมาตรงนู้นนะฝั่งนู้นนะคะไปจ้า พี่น้องจ๋าทางมืดตึ๊ดนะคะ ที่มันมืดไม่ใช่อะไรนะคะ คือแบบหมอกเต็มเลยนะคะหมอกลงเต็มเลยนะคะเห็นไหมทุกคน มีแต่หมอกเลยนะที่ทุกคนเห็นที่มันสะท้อนแสงกับไฟนะมีแต่หมอกนะคะ ขับต้องระวังมากๆเลยนะคะ เราจะกินร้านอาหารอีกที่หนึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะกินที่นี่ก็กินได้นะคะซึ่งขวัญน่ะแบบ ไม่อยากกินแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ต้องได้กินเป๊ปซี่เดี๋ยวก็ต้องได้โอ้ย ท้ององท้องอืดอีกพี่น้องเอ้ยนะคะฟาสต์ฟู้ดก็จังซี่ล่ะนะพี่น้องค่ะ ให้ขวัญไปกินข้าวดีกว่า ขวัญบอกตอนนี้ขวัญอยากกินข้าวนะคะ ก็เลยแบบโอเคถ้างั้นก็ไปกินข้าวกันนะ ร้านอาหารที่ผ่านมานะคะตรงนั้นก็วิวสวยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูวิวนะคะ เฮามาฮอดร้านอาหารแล้วนะคะมาถึงร้านอาหารแล้วก็ สิสั่งอาหารนะพี่น้องคะ ส่วนมากเขาจะนั่งข้างล่างกันนะคะสามีอีสานนะคะมักอากาศเย็นพาขึ้นมากินทั้งหมอกพี่น้องเอ้ยบางเนี่ยมีแต่หมอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยลอยมาเนี่ย พี่น้องคะโอ้ยตายสามีค่อยนะคะ โอ้อ้าว กินไปก็ส้มหมอกไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะคะ มุเจ้าวางใดนะคะ นี่นะคะ อยู่ทั้งหมอกคักๆแน่ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะคะ ใส่เสื้อแขนสั้นกระพองนะคะถามว่าหนาวบ่บ่ว่าซั่น โอ้ยนะคะโอ้ยพี่น้องจ๋านั่งทานแล้วกินโดนเติบแล้วนะคะเป็น20นาทีแล้วบ่ทันได้มาเบิ่งก้อนเมฆไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะเอิ้นก้อนเมฆแล้วกันนะคะ ขี้ฟ้านะพี่น้องค่ะ หมอกนะคะถ้าเรามองมาจากข้างล่างไกลๆก็จะเป็นก้อนเมฆนะลอยแบบนี้นะ พี่น้องคะลอยมาอีกแล้วนะลอยไปลอยมาอยู่สิพี่น้อง แป๊บหนึ่งก็สว่างแป๊บหนึ่งก็ลอยมาอีกนะคะเห็นไหมเนี่ยที่เป็นฝ้าๆนี่ก็คือก้อนเมฆหมดเลยนะ หมอกหมดเลยนะคะลอยมาจักสิเอิ้นว่าก้อนเมฆเอิ้นว่าหมอกนะพี่น้องค่ะ เอิ้นกันเอาเองเด้อพี่น้องค่ะเต็มเลยนะคะลอยมาแล้วก็ลอยผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็สิสว่างนะคะ แจ้งจังปังจงปงเจงเปงนะพี่น้องค่ะเนี่ย สว่างแล้วมันก็จะผ่านไปแล้วมันก็จะมาอีกเรื่อยๆอย่างนี้เห็นไหมผ่านไปแล้วมันก็จะผ่านมาเรื่อยๆผ่านมาผ่านไปผ่านไปผ่านมาอย่างนี้นะคะ อีสันก็นั่งหนาวนะพี่น้องค่ะโอ้ยขวัญก็นั่งหนาวนะคะสามีกอดเอิกแล้วนะคะเห็นบอกแล้วว่าให้เอาเสื้อแขนยาวมานำ บ่เอามานะคะเป็นจังได เมื่อดีคือไม่ต้องแบบว่ามีแอร์เลยนะ ไม่ต้องเปลืองไฟเปิดแอร์อ่ะกลางคืนนะแต่กลางวันก็จะร้อนอยู่ขวัญว่าเหมือนกันแหละแต่ว่าก็คือถ้าเป็นกลางคืนแบบนี้ก็คือนอนสบายอ่ะ นะ ถ้าเป็นในเมืองก็เอาเถอะพี่น้องคะ ป่าคอนกรีตก็ตามนั่นแหละนะคะ มันไม่ได้เหมือนป่าธรรมชาติแบบนี้นะพี่น้อง ไปพี่น้องจ้าที่เห็นนั่นก็มีแต่หมอกนะคะลอยมาโอ้ยลอยมาก่อนบางไงเลยพี่น้องคะแถวนี้พู <laughs> ลอยมาแล้วก็ลอยไปทั้งพุ่นนะคะ ไหนกอดอกแล้วหนาวละสิ
Very cold.
<laughs> โอ้ ข้างล่างไม่เห็นอะไรทุกคนค่ะมืดตึ๊ดเลยนะ ถนนอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคนถนน แต่ว่าถ้า ร้านอาหารร้านก่อนที่เคยไปกินนะคะฝั่งนู้นมันจะมองเห็นถนนวิวถนนด้วยนะคะ วิวภูเขาแบบบ้านคนฝั่งนู้นนะแต่ฝั่งนี้ไม่มีนะคะ ถ้าเป็นกลางวันคงจะมองเห็นอยู่ ไปลอยไปค่ะลอยไป
See up.
พี่น้องจ๋าเมื่อกี้นะคะ ไฟดับเนาะ ก็เลยไม่มี <laughs> ตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยไฟเพิ่งมานะคะ ไฟเพิ่งมานะคะก็เลยแบบเห็นแบบ อันนั้นคือบ้านคนหมดเลยนะทุกคนค่ะบ้านคนหมดเลยทุกคนมองไปที่เห็นเป็นไฟใช่ไหม มันคือบ้านคนหมดเลยนะอยู่บนภูเขาแล้วมันมีอีกที่หนึ่งอะนะอีกที่หนึ่งที่แบบว่าเวลาเราขับรถใช่ไหมตามถนนไหลเขาอย่างเงี้ย แล้วคือมองไปเหมือนท้องฟ้าเลยเต็มไปด้วยดาวอะ คืออย่างนั้นเลยนะคะต้องมองด้วยตาเปล่าแต่ว่าถ้าในกล้องมันก็จะแบบว่าไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะคะฝั่งนู้นก็คือแบบ เป็นหมู่บ้านแบบเต็มไปด้วยเหมือนเป็นเมืองเมืองนึงเลยอะบนภูเขานะคะแล้วก็จะถนนเนี่ยนี่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะโค้งไปตามภูเขาอย่างนี้เลยนะขึ้นไปตามภูเขาแบบนี้เลยนะคะ ไฟมาแล้วคือแบบสว่างหมดทุกที่เลยนะคะเมื่อกี้ไฟดับเนาะตอนที่เรามาถึงใหม่ๆไฟมันดับนะคะ พี่น้องจ๋า ชามาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนี้ขวัญก็จะกลับแล้วนะคะ ขวัญก็จะขอจบวิดีโอนะคะ ไว้ตรงนี้เนาะ สำหรับบล็อกนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่บล็อกหน้านะคะ ว่าเราจะไปไหนนะคะ ติดตามไว้ด้วยนะทุกคนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ขวัญเพิ่งลงไปเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ ไปพร้อมกับคนดื่มชานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับ วันนี้สวัสดีค่ะ
Bye bye. See you in Nathia Gali.
โอ้ จะไปนาเทียกะลีแล้ว <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ